เปิดหน้าล่าสุดสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังประสบอุบัติเหตุเข้า ICU เจ็ด วัน ครอบครัวเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับใจหายใจคว่ำหลังทราบข่าวสงกรานต์ เตชะณรงค์ ประสบอุบัติเหตุปั่นจักรยานชนรถที่จอดเข้าอย่างแรงจนได้รับบาดเจ็บรักษาตัวในห้อง ICU นานถึง เจ็ด วันและพักฟื้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดจนได้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นต่อที่บ้านแล้วล่าสุดสงกรานต์ได้อัปเดตใบหน้าล่าสุดของตัวเองหลังประสบอุบัติเหตุที่มีรอยฟกช้ำรอยบวมต่างๆตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วอาการบวมหายไปกลับมาหล่อเป๊ะเหมือนเดิมแต่บริเวณคอของเขายังมีรอยผ่าอยู่เจ้าตัวได้อัปเดตผ่านทางสตอรี่ Instagram พร้อมกับใส่ข้อความไว้ว่าปิดสักทีแผลรูนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com